สวัสดีครับ ผมอาจารย์สถาพรวรรณาพ่อ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ ก็วันนี้จะมาสาธิตนะครับเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือพิเศษนะครับสำหรับ บำรุงรักษาเครื่องยนต์นะครับ ทีนี้ เมื่อเครื่องยนต์เนี่ยเราใช้มาเป็นระยะเวลานานแล้วระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็จะต้องมีการบำรุงรักษานะครับเพื่อให้เครื่องยนต์ของเรานั้นนะครับ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น นะครับทีนี้ในการบำรุงรักษาเนี่ยนะครับก็ ทุกคนแน่นอนครับจะต้องมีการขันน็อตนะครับขันโบลต์นะครับหรือว่าเราเรียกว่าน็อตตัวผู้น็อตตัวเมีย นะครับขันออกซึ่งเราอาจจะเจอปัญหาครับว่า ตัว น็อตนะครับหรือว่าตัวโบลต์เนี่ยนะครับ เวลาเราถอดเข้าไปในเครื่องยนต์แล้ว เราไม่สามารถที่จะใช้เครื่องมือธรรมดานะครับหรือว่าประแจที่เราเรียกกันนี่แหละครับประแจปากตายประแจแหวนนะครับ ไม่สามารถที่จะขันออกได้เพราะว่ามันมีความแน่นนะครับสิ่งหนึ่งเกิดจากการใช้งานครับก็คือเครื่องยนต์เนี่ยอยู่กับความร้อนเนาะเนื่องจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงนะครับ มันก็จะทำให้ตัว ตัวน็อตตัวผู้นะครับขออนุญาตเรียกว่าน็อตตัวผู้ก็แล้วกันมันเกิดการยืดตัว มันเกิดการยืดตัวนะฮะ พอมันเกิดการยืดตัวปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้มันมีความแน่นมากยิ่งขึ้น นะครับไอ้ความแน่นนี้แหละฮะมันทำให้เราไม่สามารถที่จะ ใช้ประแจ นะครับธรรมดาทั่วไปที่เราใช้กันอย่างเช่นประแจแหวนประแจปักตายนะครับหรือว่าบล็อกที่มีขนาดเล็กเนี่ย ขันมันออกได้ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะต้องมีเครื่องมือพิเศษตัวหนึ่งนะครับที่จะเป็นพระเอกสำหรับเราวันนี้นะครับก็คือตัว ไขควงตอก นะครับไขควงตอกนะครับก็ เป็นเครื่องมือพิเศษนะครับสำหรับใช้ถอดน็อตตัวผู้นะครับน็อตตัวเมียก็ได้นะครับ นะที่มันแน่นมากๆนะครับไม่สามารถที่จะ ใช้ประแจ แหวนประแจ ปากตายในการขันออกนะครับนะเดี๋ยวมาดูข้างในครับข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในนะครับตัวของไขควงตอกเนี่ยนะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ลักษณะนี้นะครับที่ตูดของมันนะฮะ ก็แข็งแรงทนทานนะครับเอาไว้สำหรับตอกได้นะครับด้วยค้อนเหล็กเลยไม่ต้องไม่จำเป็นต้องค้อนยางนะครับตอกได้ด้วยค้อนเหล็กก็ได้นะครับ ซึ่งไขควงตอกนี้เนี่ยนะครับจะมากับบล็อกครับสามารถถอดออกได้ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะใช้ลูกบล็อกนะครับ เครื่องมือที่ขันน็อตขันน็อตตัวผู้น็อตตัวเมียเนี่ยนะครับใส่แทนก็ได้ นะครับใส่แทนก็ได้ นะครับ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ความพิเศษของเขาก็คือสามารถที่จะขันได้ทั้งซ้ายและขวานะครับนี่ฮะจะเห็นว่าจะมีสัญลักษณ์ L อยู่ก็คือ left นะครับหรือว่าฝั่งซ้ายนั่นเองนะฮะแล้วก็ สัญลักษณ์ R ตรงนี้นะครับ คือ right ก็คือฝั่งขวานะครับสามารถขันได้ทั้งซ้ายและขวา นะครับการทำงานของมันฮะจะเป็นการ ยืดหดอันนี้ฮะ นะครับสามารถที่จะยืดหดได้ ลักษณะนี้ นะครับสังเกตดูครับในจังหวะที่เขายืดหดเนี่ยเขาก็จะบิดตัวไปด้วย นะฮะนั่นหมายความว่าเมื่อเราตอกที่ตูดเขาแล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้เขาเนี่ย ขันน็อตที่แน่นนะครับหรือว่าต้องการที่จะขันเข้า ให้แน่นก็ใช้สามารถใช้ไขควงตอกได้แต่ส่วนใหญ่แล้วนะฮะก็จะใช้กับ การคลายออกซะมากกว่า นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามฮะเนื่องจากว่าตัวน็อตตัวผู้เองเนี่ยก็จะมีทั้งเกลียวซ้ายและเกลียวขวา นะครับซึ่งโอเคการขันเข้านะครับการขันไปทางขวาเนี่ยก็ ก็คงจะต้องใช้เช่นเดียวกันนะครับนะโอเคแล้วก็ เครื่องมือตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นพวกตัวบล็อกนะครับตัวบล็อกนะครับในที่นี้เป็นเป็นบล็อกเบอร์สิบนะครับสิบมิลลิเมตรนะครับที่จะใช้กับตัวไขควงตอกนะฮะ นะครับเป็นบล็อกเบอร์สิบ ค้อนครับค้อนนะครับค้อนก็เป็นค้อนเหล็กครับทั่วๆไปสามารถที่จะใช้ตอกได้นะครับมีน้ำหนักสักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะต้องออกแรงในการตอกนิดนึงนะครับมาดูการสาธิตการใช้ตัวไขควงตอกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะสมมุติว่า ตัว น็อตตัวผู้นะครับทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันขันแน่นมาก นะครับแล้วไม่สามารถที่จะใช้ประแจแหวนประแจปากตายนะครับหรือว่าบล็อกเนี่ยในการที่จะคลายมันออกได้นะครับดังนั้นนะฮะ ก็เราจะใช้ไขควงตอกครับนะครับซึ่งน็อตตัวผู้ตัวนี้เนี่ยเป็นน็อตขนาดสิบมิลลิเมตรนะครับ ก็จะประกอบตัวบล็อกนี้นะครับเข้าไปกับตัวไขควงตอกนะฮะ ประกอบเข้าไปลักษณะนี้ฮะ นะครับหลังจากนั้นครับเราจะคลายออกใช่ไหมฮะแล้วน็อตเนี่ยเป็นน็อตเกลียวขวานะครับเราจะปรับตั้งนะครับ ตัว เครื่องมือนะครับหรือว่าไขควงตอกเนี่ยนะครับไป ทางซ้ายนะครับนะ มาทาง L นะครับ นะซึ่งจะมีลูกศรอยู่ตรงนี้ครับ ลูกศรอยู่ตรงนี้เราจะหมุนไปทาง L นี่ลักษณะนี้ครับ นะพอเราหมุนเสร็จแล้วครับเอาไขควงตอกนะครับมารอไว้เลยครับ นะมารอไว้ลักษณะนี้ นะครับ นะหลังจากนั้นครับจับให้มั่นครับจับให้มั่นแล้วก็ เราจะใช้ตัวค้อนนะฮะตอกลงไป ลักษณะนี้ครับ นะลักษณะนี้น็อตก็จะคลายออกมานะครับน็อตก็จะคลายออกมา ทำเช่นเดียวกันครับกับอีกน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับนะ ก็ใส่เข้าไปครับแล้วก็จับให้มั่นนะครับแล้วก็ตอกครับ ลักษณะนี้ครับนะน็อตก็จะคลายออก นะครับก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับคลายตัวน็อตนี้ออกมาได้ นะครับคลายตัวน็อตนี้ออกมาได้นะครับก็ สามารถใช้ได้กับน็อตทุกตัวทุกประเภทนะครับไม่มีข้อจำกัดว่าจะใช้กับน็อตเบอร์ไหนนะครับเพราะว่าตัว ลูกบล็อกเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนขนาดได้นะครับนะสามารถที่จะเปลี่ยนขนาดได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้กับทุกประเภทครับแต่สิ่งที่ควรระวังนะครับก็คือ เนื่องจากว่าเราต้องใช้การตอกนะครับนะอาจจะต้องมีการระวังตัวชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงนะครับว่าเป็นชิ้นส่วนที่อ่อนนิ่มหรือเปล่าเพราะว่าการตอกลงไปบางทีอาจจะทำให้ชิ้นส่วนที่อ่อนนิ่มเนี่ยนะครับมันเสียรูปร่างได้นะครับตรงนี้ก็ต้องพิจารณานะครับว่าสามารถใช้ไขควงตอกได้หรือไม่ นะครับนะถ้าใช้ไม่ได้อาจจะต้องมีการใช้ประแจที่อาจจะมีแขนของประแจยาวนิดนึงนะครับเพื่อที่จะ ลดภาระแรงของเราลงนะครับแล้วก็ทำให้ตัว แรงขันที่น็อตเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับนะ ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการสาธิตการใช้ตัวไขควงตอกนะครับซึ่งก็มีประโยชน์อย่างมากนะครับสำหรับ งานที่ต้องการถอดน็อตตัวผู้หรือตัวเมียที่มันแน่นมากๆนะครับนะก็ ลองไปฝึกใช้กันดูนะครับนะเวลาเราต้องการที่จะบำรุงรักษา เครื่องยนต์นะครับหรือว่าบำรุงรักษาสิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่เครื่องยนต์ก็ได้ครับเครื่องมือตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับขอบคุณครับ